สถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เช้าวันนี้ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยดอกเตอร์มาโนช กล้องเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรี ร่วมพิธีถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้ร่วมกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตน เป็นข้าราชการที่ดี พร้อมทั้งร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา และเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชา เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และเป็นการและเป็นการแสดงความจงรักภักดี นอกจากนี้ในช่วงบ่าย โรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรี โดยดอกเตอร์มาโนชกล้องเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศเป็นประธานในการจัดกิจกรรม หนึ่งร้อย ปี เบญจมราชูทิศ เรารักพ่อ ที่หอประชุมใหญ่โรงเรียนเบญจมราชูทิศ ซึ่งมีคุณพ่อผู้ปกครองนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน พร้อมทั้งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ได้เป็นตัวแทนของนักเรียน เข้าร่วมในกิจกรรม หนึ่งร้อย ปี เบญจมราชูทิศ เรารักพ่อซึ่งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพ่อ และยังเป็นการร่วมฉลองวาระที่โรงเรียนมีอายุครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนศรียานุสรณ์นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ โดยมีนางสาวสิริรัตน์หอมประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรียานุสรณ์ นำคณะคณาจารย์ พร้อมด้วยบุคลากร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เป็นประธานเปิดกรวย ถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งกล่าวคำถวายราชสดุดีพร้อมกัน ร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชาตามลำดับอย่างพร้อมเพรียงกัน ขณะที่หอประชุมวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ โครงการรวมพลังทำดี น้อมจิตเฉลิมพระเกียรติ องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา โดยนางผ่องพันธ์เมตตา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี เป็นประธานถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งกล่าวคำถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคณะครู บุคลากร และนักเรียน อีกทั้งได้ร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการแสดงความจงรักภักดี ตลอดจนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย นอกจากนี้คณะครูและนักเรียนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีได้จัดการแสดงรำถวายพระพร เนื่องจากปีนี้เป็นปีมหามงคลและเป็นปีแห่งการรวมใจของคนไทยโดยเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติโดยมีนายวีระเดชเหลืองหิรัญผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อพร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนจำนวนมาก ซึ่งภายในงานได้จัดให้มีการแสดงความสามารถของนักเรียนทุกระดับชั้นเช่นการรำอวยพรการร้องเพลงลูกของพ่อการร้องเพลงดาวดวงน้อยพร้อมร่วมชมวิดิทัศน์ชุดเชิดชูพระคุณพ่อท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปลื้มปิติยินดีที่คุณพ่อของทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติทางวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนในทุกระดับชั้นได้แสดงความกตัญญูกตเวทีและแสดงความรักต่อผู้มีพระคุณและถือเป็นการเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงความสามารถต่อหน้าผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ